นี่นะ อันนี้เป็นกล้วย เป็นกล้วยครับ เท่าไหร่ไหมคะ
30
ไหน
อืม
เซ็นไว้ก่อนนะ กลับมาแล้วหายหัวไปนานใช่ไหม
หึ
น้ำที่เราซื้อก็ จะเป็นน้ำผลไม้นะพี่ๆนะ บรรยากาศท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้เมฆก้อนเมฆเนี่ย เนี่ยแนวมาก็ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบกเป้ล่าผีนะพี่ๆวันนี้เป็นอีกวันที่ผมได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับ หมู่บ้านเนาะไม่ได้อยู่ในป่านะครับพี่ๆนะ วันนี้ ผมจะพาน้องจันทร์สว่างเนี่ยไปซื้อของกินกันเนาะพี่ๆเดี๋ยวจะให้เขาเลือกนะว่า จะซื้อกินอะไรดีเนาะ นี่ เจ้าตัวเล็กของผมนะครับน้องหมาของผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาน้องจันทร์สว่างเนี่ย ไป ซื้อกินอะไรที่เขาอยากจะกินเนาะแต่ว่ายกเว้นเนื้อสัตว์พวกนี้ผมอาจจะ หลีกเลี่ยงให้เขาบ้างเนาะพี่ๆเนาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่า เราไปร้านค้ากันเลยดีกว่านะครับ อันนี้กันได้การสนับสนุนจากแม่รัฐเนาะพี่ๆได้การสนับสนุนจากแม่รัฐเนาะ ก็คือจะเอา จำนวน การสนับสนุนชนิดนี้จะไปซื้อให้กับน้องจันทร์สว่างเนาะ เดี๋ยวดูนะว่าเขาต้องการกินอะไรเขาอยากจะกินอะไรนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ไปทุกคนไป let's go เดินทางกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ เด้ โอ้ทุกคน เราจะซื้อนี่ขนมนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นกล้วย เป็นกล้วยอันนี้มันเป็นขนมปังหรือเปล่า ถั่วปักอ้า ได้ไหม เป็นกล้วยครับ สองห่อแล้วกัน มีแต่ชนิดนี้
ดูแต่เชื่อเลย
มาตรงนี้ โอ้ จะซื้ออะไรดีอ่ะ นี่ อ่ะใส่น้ำส้มกินก่อน
ไปคีบอ่ะ
นะคะ
แม่ค้าทาแป้งพม่านะคะ
เท่าไหร่ไหมคะ
30
ไหน
แม่ค้าทาแป้งพม่านะคะ พองหน้าพองหน้า
จำเป็น
ได้
ดูแม่ค้าน่ารักนะครับทุกคน โอ้เอาแม่ค้าอะไรอีกอ่ะเอา แม่ค้า ไหวเปล่า กลับมาแล้วหายหัวไปนานใช่ไหม กลับมาแล้วไงหายหัวไปนาน อ่ะก็ เรา คือตอนนี้ร้อนมากเลยนะทุกคนร้อนมากๆเลย น้ำที่เราซื้อก็ จะเป็นน้ำผลไม้นะพี่ๆเนาะ ส่วนขนมที่ก็จะเป็นกล้วย ส่วนน้องจันทร์สว่างก็ได้แต่งตัวผมให้ใส่เสื้อผ้าแล้วนะเพราะว่าเปลี่ยนกลับมาจากเมื่อวานก็ เหนื่อยก็ให้อาบน้ำทานแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหาเสื้อผ้าให้นะครับ อากาศร้อนมาก ก็แบบ อืม โอมากะ ดาพูกะ อาหัว
โอ้โห
ดากูกะ เตือก็กางเกงนี่ใหญ่กว่านะ ถามว่าร้อนไหมร้อนมาก บอกเลยโคตรร้อนเลย มาแล้วขึ้นมา แบบอะ ก็ร้อนสุด 10 โมงครึ่งแล้วทุกคน บรรยากาศ ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้เมฆก้อนเมฆเนี่ย เริ่มคุมตัวเองละ ใส่กางเกงมวย แค่นี้คือเหรอ
อืม
แค่นี้คือแล้ว
โอเค มีแค่ไหนคิด
เนี่ยแนวมาก็ ว่าเขาบอกว่า มาสนุกเนาะ ได้เจออะไรๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จากที่ไม่เคยเห็นหมอลาย ก็เห็นแต่เคยที่ไม่เห็น บูน ก็เห็นนะครับ เอาไว้อีก 2-3 วันก็จะกลับแล้วเนาะ นอกเบอร์ไปละ กูเลย อยู่ที่อะไรนะมั้ง มึงอะ กูดูหรือเปล่า กูว่า แม่เขาไป ไม่ว่าโคตรมึงอะ
อืม
ไม่ได้ว่าโคตรดินมึงอะ ฮะ ฮะ คนละเนี่ยเหรอ มีแต่ของที่เป็นเนื้อนะครับทุกคน อือหือ สัตว์ร้อนมาก อืม เอาเลยก่อนนี่ปุ่นนะ
อืม
เอาเลยก่อน
อะไรวะ
ให้กูเดี๋ยวไปว่าดักอะ มา นอกเวลานั้นบ้านอะไรเนี่ยวะ มากินหรอมั้ง ทุกคนเดี๋ยวจะกลับเลยนะทุกคน เพราะว่าของที่เป็นขนมที่มันไม่มีเนื้อเนี่ย ไม่มีเลยเนาะ มีแต่ขนมที่มีเนื้อทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นรสกุ้ง รสปลา แล้วก็ปู แล้วก็ หมูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะเยอะเลยนะทุกคน สิ่งที่เป็นผลไม้เนี่ยน้อยมาก นะขอจบลงคลิปณตอนนี้เลยดีกว่าเนาะ เราไว้พบกันใน คลิปวิดีโอหน้านะครับพี่ๆครับก็จะกลับกันแล้วนะครับพี่ๆ บรรยากาศหมู่บ้านผมนะพี่ๆนะดูสิ โอบล้อมด้วยต้นไม้ แล้วก็ภูเขา บรรยากาศดีอยู่นะทุกคนนี่ แล้วก็ท้องฟ้าก็จะเต็มไปด้วยก้อนเมฆที่สวยงามเลยเนาะพี่ๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับพี่ๆครับพบกันใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเป็นระยะ